ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง กองกำลังสนับสนุน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกของค่ายสิ่งมีชีวิตฮุนหยวน โดยกำเนิดคือ โลกอนันต์ ซึ่งเป็นบ้านของตระกูลอสรพิษยักษ์ อนันต์ ซึ่งมีบรรพบุรุษมากกว่าสิบคนในระดับบรรพบุรุษ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งที่สองคือ อาณาจักรเทพยักษ์ ซึ่งเป็นโลกพิเศษไม่แพ้ โลกอนันต์ สิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดณที่แห่งนี้ คือสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก ตั้งแต่กำเนิด ขนาดของพวกเขาใหญ่ที่สุดในบรรดา ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิด กลุ่มที่ขยายพันธุ์ในอาณาจักรเทพยักษ์นี้ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เผ่าพันธุ์เทพยักษ์ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากตระกูลอสรพิษยักษ์อนันต์ โดยมีสิบคนที่บรรลุถึงระดับบรรพบุรุษ เสียงอื้ออึง บรรพบุรุษงูอนันต์ บรรพบุรุษเดชไซเรน บรรพบุรุษแห่งเพลิงอนุมานบรรพบุรุษแห่งอนันต์ เพียงความคิดเดียว ร่างอวตารของพวกเขาก็มายังอาณาจักรเทพยักษ์ ดินแดนเทพยักษ์ มีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาอาศัยอยู่นับพัน มีขนาดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกต้นกำเนิด สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาบางตนที่เทียบได้กับเทพอู่หลาน ต่างมองไปยังร่างอวตารทั้งสี่อย่างริบหรี่ บรรพบุรุษงูอนันต์และคนอื่นๆมาถึงแล้ว ข้าได้ยินมาว่าพวกมันปะทะกับค่ายฝึกฝนและถูกไล่ต้อนมา ตอนนี้พวกมันมาขอความช่วยเหลือจากเราแล้ว สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาแต่ละตัวสื่อสารกันทางโทรจิตอย่างเยาะเย้ย เผ่าพันธุ์เทพยักษ์และเผ่าพันธุ์อนันต์มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามในปัจจุบันบรรพบุรุษงูอนันต์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิด เพราะนอกจากความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขามแล้ว บรรพบุรุษงูอนันต์ยังเป็นอมตะอีกด้วย ท่านเทพยักษ์ อวตารทั้งสี่มาถึงจ้องมองสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นสัตว์อสูรยักษ์สองขาปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีดำทอง มีปีกขนาดใหญ่คู่หนึ่งอยู่ข้างแขน เพียงแค่นั่งอยู่ก็ทำให้โลกต้นกำเนิดดูเล็กจิ๋วลงไปเลย ในแง่ของขนาดทั่วทั้งโลก บรรพกาลอนันต์มันติดอันดับสามอันดับแรก มีขนาดใหญ่กว่าเทพอู่หลานหลายเท่า มันเป็นหนึ่งในเก้าจักรพรรดิแห่งค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดจักรพรรดิเทพยักษ์ และเป็นผู้นำของเผ่าเทพยักษ์ครั้งนี้ จักรพรรดิทั้งสามที่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้นำโดยจักรพรรดิเทพยักษ์ ในแง่ของพลังอำนาจเบื้องหน้า มันถือเป็นจักรพรรดิที่น่าเกรงขามที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งเก้า แต่ความสามารถในการป้องกันตัวเองของมันกลับอ่อนแอกว่า และสิ่งมีชีวิตหลายตนสามารถคุกคามการดำรงอยู่ของมันได้ เทพผู้ฝึกฝน หยวน กำลังควบคุมมันอยู่เป็นพิเศษแน่นอนว่า สถานะของมันในค่ายชีวิตหุนหยวน โดยกำเนิดนั้น อ่อนแอกว่าบรรพบุรุษงูอนันต์มาก ข้าได้ยินมาว่าเจ้าพ่ายแพ้แล้วเหรอ จักรพรรดิเทพยักษ์มองดูทั้งสี่ด้วยความสนใจ ขุนนางเทพองค์ใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นร่วมมือกับเหล่าขุนนาง เทพทั้งเจ็ดทำให้สถานการณ์ยากลำบากยิ่งนัก บรรพบุรุษงูอนันต์กล่าว พวกเราไม่อาจชนะได้ จึงต้องอาศัยความช่วยเหลือจากท่านทั้งสาม จักรพรรดิเทพยักษ์พอยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นกองกำลังอันน่าสะพรึงกลัวสองกองก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆพวกเขา นกหมอกดำขนาดมหึมาบินโฉบลงมาใกล้ๆหมอกดำนับไม่ถ้วนของมันรวมตัวกันราวกับหายนะ นับไม่ถ้วน ก่อให้เกิดพลังหายนะอันไร้ขีดจำกัดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรู อีกตัวหนึ่งคือ สัตว์ร้ายร่างยักษ์ตัวอ้วนท้วน มีขนเงางามหลากหลายสีสันของมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ละเส้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า อันไร้ขอบเขต มันยิ้มแย้มขณะมองดูทั้งสี่ที่อยู่ตรงหน้า บรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬ บรรพบุรุษแห่งสัตว์ดึกดำบรรพ์ เหล่าอวตารทั้งสี่ต่างทักทายกัน บรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬ และบรรพบุรุษแห่งสัตว์ดึกดำบรรพ์ก็เป็นหนึ่งในเก้าจักรพรรดิเช่นกัน ประเด็นสำคัญที่สุดคือพวกมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเฉพาะตัว ในห้วงมิติหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเฉพาะตัวเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด ทั้งสองมีความสัมพันธ์อันดีงามกับจักรพรรดิเทพยักษ์ และยอมรับโดยปริยายว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิด อย่างน้อย พวกเขาก็แทบจะไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลย พวกเจ้าทุกคนควรเข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่อาจพ่ายแพ้ได้ บรรพบุรุษงูอนันต์กล่าว เมื่อพิจารณาถึงกำลังพลทั้งหมดของกลุ่ม หากเราแพ้ให้กับค่ายผู้ฝึกฝนพลังในการข่มขู่ของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดของเราจะลดลงอย่างมากในอนาคต ข้าไม่ชอบสงคราม จักรพรรดิเทพยักษ์ถอนหายใจเบาๆ มันชอบเฝ้ามองสิ่งต่างๆมากมายในห้วงมิติหุนหยวนอย่างสงบนิ่ง สังเกตความแค้นและความขัดแย้งต่างๆ และเพลิดเพลินกับการเป็นผู้สังเกตการณ์ข้าไม่เคยรั้งทรัพยากรที่ควรมอบให้กับเผ่าเทพยักษ์เลย บรรพบุรุษงูอนันต์กล่าว ในเวลานี้เจ้ายังปฏิเสธที่จะสู้อีกหรือ ปล่อยให้ค่ายผู้ฝึกฝนเหยียบย่ำพวกเราอยู่อีกงั้นหรือ บรรพบุรุษเดธไซเรน บรรพบุรุษอนันต์ บรรพบุรุษแห่งเพลิงอนุมานต่างมองไปที่จักรพรรดิเทพยักษ์ ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมีบรรพบุรุษงูอนันต์เป็นแกนหลัก และอีกฝ่ายหนึ่งมีจักรพรรดิเทพยักษ์เป็นแกนหลัก ข้าเข้าใจดีการต่อสู้ครั้งนี้ไม่อาจพ่ายแพ้ได้ จักรพรรดิเทพยักษ์พอยักหน้า แต่พวกเราเต็มใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้แค่ครั้งนี้เท่านั้น หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เสร็จ พวกเราจะถอยทัพทันที ข้างๆพวกเขาบรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬ และบรรพบุรุษแห่งอสูรบรรพกาล ก็พยักหน้าเห็นด้วยอย่างชัดเจนกับคำพูดของจักรพรรดิเทพยักษ์ วางใจได้ บรรพบุรุษแห่งอสรพิษอนันต์ พยักหน้า ค่ายผู้ฝึกฝนได้ขุนนางเทพคนใหม่ และขุนนางคนใหม่นี้สามารถฟื้นฟูสหายของพวกเขาให้กลับคืนสู่จุดสูงสุดได้ในทันที พวกเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้น หลังจากชนะการต่อสู้ครั้งนี้ ข้าจะใช้โอกาสนี้ยุติสงครามซะ การพ่ายแพ้ให้กับการต่อสู้ เพื่อยุติสงคราม การชนะการต่อสู้ยุติสงครามความแตกต่างระหว่างทั้งสองมีความสำคัญ บรรพบุรุษแห่งอสรพิษอนันต์จำเป็นต้องรักษาโมเมนตัมของการเอาชนะขุนนางทั้งแปดเพื่อพิสูจน์ให้ทั่วทั้งอสรพิษบรรพกาลว่า พวกเขายังคงแข็งแกร่งที่สุด เจ้ารู้ข้อมูลเกี่ยวกับขุนนางคนใหม่มากแค่ไหน บรรพบุรุษแห่งอสรพิษบรรพกาลถามจากด้านข้าง ในเมื่อเรากำลังจะทำสงครามเราจำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ เสียงหึ่งหึ่ง สัตว์อสูรต่างถิ่นหลายกรงเล็บคลานออกมาจากห้วงเวลา กรงเล็บของมันจับเส้นเวลาแต่ละเส้นได้อย่างง่ายดาย หลังจากคลานออกมาแล้วมันก็พูดว่าข้าได้สำรวจเส้นเวลาในอดีตมามากมาย และได้ชี้แจงภูมิหลังของเจ้าจุนนางเทพคนใหม่ หลัวเฟิง เป็นเรียบร้อยแล้ว หลัวเฟิง เกิดในกลุ่มโลกมืดณทวีปต้นกำเนิด มีอุปสรรคภายในโลกต้นกำเนิด และไม่มีใครรู้อะไรมาก นักรู้เพียงว่าระยะเวลาการฝึกฝนของเขานั้นสั้นมาก สัตว์อสูรต่างถิ่นหลายกรงเล็บกล่าว เขาฝึกฝนมาไม่ถึงหนึ่งหมื่นยุคสมัย จนไปถึงสิ่งที่ค่ายผู้ฝึกฝนเรียกว่า สุดขั้วใต้กรงถักทอ จากนั้นก็ฝึกฝนมาไม่ถึง สองพัน ยุคสมัย จนกลายเป็นขุนนางเทพจากใต้กรงถัก จากภายใต้กรงถัก สู่การกลายเป็นขุนนางเทพ โดยตรงนั้นเหรอ ร่างอวตารทั้งสี่ รวมถึงจักรพรรดิเทพยักษ์ บรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬ และบรรพบุรุษแห่งอสูรบรรพกาลต่างตกตะลึง ใช่ ข้ายังไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการที่เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก แม้แต่ต้นกำเนิดโลกบ้านเกิดของเขาก็ได้รับการขัดเกลา หลังจากที่เขาเข้าร่วมการต่อสู้ สัตว์อสูรยักษ์กรงเล็บหลายชั้นกล่าว ไม่ว่าเขาจะได้เป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกหรือไม่ เขาก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่งกรงถักภายในเวลาไม่ถึง สองพัน ยุคสมัยด้วยซ้ำ จักรพรรดิเทพยักษ์อดไม่ได้ที่จะพูดว่าจากความเข้าใจของข้าเกี่ยวกับระบบผู้ฝึกฝน ความสามารถและศักยภาพของเขาเหนือกว่าพวกขุนนางเทพทั้งเจ็ดคนก่อนหน้าเสียอีก ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ บรรพบุรุษงูอนันต์ก็รู้สึกกังวลเช่นกัน เมื่อเห็นค่ายผู้ฝึกฝนเติบโตขึ้น และพวกเขาก็ไม่มีหนทาง บรรพบุรุษงูอนันต์ไม่จำเป็นต้องกิน ต้นกำเนิดโลกอีกต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับตระกูลของตน ตระกูลงูใหญ่อนันต์ทั้งหมด อาหารที่ดีที่สุดคือต้นกำเนิดโลก เพื่อประโยชน์ของตระกูลมันจะไม่ยอมแพ้ พวกมันกำลังแข็งแกร่งขึ้น และค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดของเราก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน บรรพบุรุษเดธไซเรนกล่าวอย่างใจเย็น ค่ายใหญ่สองค่ายนี้ ฝ่ายใดจะชนะหรือแพ้ยังไม่แน่นอน ค่ายใหญ่ทั้งสองค่าย ฝ่ายหนึ่งมีโลกต้นกำเนิดนับไม่ถ้วน แหล่งกำเนิดพลังเยาว์วัยอย่างต่อเนื่อง และบางทีอาจมีเทพคนใหม่ถือกำเนิดขึ้นอีก อีกฝ่ายหนึ่งมีพื้นที่หุ่นหยวนอันกว้างใหญ่ไพศาล สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดนับไม่ถ้วน และความเร็วของการกำเนิด บรรพบุรุษคนใหม่นั้นเร็วกว่าพวกเทพนั่นมาก ค่ายใหญ่ทั้งสองนี้เข้าใจดีว่าอีกฝ่ายคือคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือด เช่นเดียวกับค่ายไอพีคในปัจจุบัน มันคือพันธมิตรของ สิบสอง สิ่งมีชีวิตจากดินแดนแห่งนิรันดร์ ดูเหมือนจะแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามประการแรก พวกเขาไม่มีพลังตามมา ประการที่สองในฐานะพันธมิตร พวกเขายังไม่สามัคคีกันมากพออสองค่ายใหญ่ที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดที่สุด ในขณะนี้มีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าเดิม หลัวเฟิงผู้นี้เพิ่งเคยบรรลุจักรพรรดิเทพยักษ์ครุ่นคิดก่อนจะกล่าวว่า ด้วยการใช้โอกาสจากความอ่อนประสบการณ์ของเขา เราต้องทำลายค่ายผู้ฝึกฝนให้สิ้นซาก ในอนาคตเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้น เขาจะสร้างปัญหามากขึ้นกว่านี้เป็นแน่ ท่านวางแผนจะออกเดินทางเมื่อใด บรรพบุรุษงูอนันต์ถาม ยิ่งเร็วได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี จักรพรรดิเทพยักษ์กล่าวอย่างใจเย็น เมื่อบรรพบุรุษตัดสินใจรวมพลความเร็วก็รวดเร็วมากขึ้น จักรพรรดิเทพยักษ์บรรพบุรุษสัตว์ดึกดำบรรพ์และบรรพบุรุษสายน้ำทมิฬเป็นผู้นำ พร้อมกับบรรพบุรุษอีกกว่า ยี่สิบ คนที่พร้อมจะตามหลังพวกเขา รวมถึงบรรพบุรุษที่พักผ่อนอยู่ด้านหลัง รวมเป็นบรรพบุรุษ สามสิบห้า คนที่มารวมตัวกัน ข้าจะนำทุกคนในการเดินทางเอง สัตว์อสูรประหลาดที่มีกรงเล็บหลายอันนำพาบรรพบุรุษทั้ง สามสิบห้า คนนี้ ข้ามผ่านเส้นเวลาหลายเส้นอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าสู่ดินแดนผู้ฝึกฝน ข้าพูดมานานแล้วว่าไม่จำเป็นต้องกดดันฝ่ายผู้ฝึกฝนมากเกินไป หากเจ้ากดดันพวกเขามากเกินไป พวกมันอาจกลายเป็นภัยคุกคามสำคัญ และอาจบีบให้ร่างที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้น พวกมันควรได้รับความสบายใจมากกว่านี้ ใช่ต่อให้เราฝ่าแดนผู้ฝึกฝนไปได้หมดสิ้น แล้วไงล่ะ เมื่อขุนนางเทพทั้งเจ็ดไร้ซึ่งความกังวลเรื่องอาณาเขต พวกเขาจะคลั่งไปชั่วนิรันดร์ด้วยความเกลียดชังอันใหญ่หลวง ระหว่างพวกเขา ขุนนางเทพทั้งเจ็ดจะคอยหาทางแก้แค้นอย่างต่อเนื่อง บรรพบุรุษงูอนันต์มั่นใจมาก สำหรับเผ่าพันธุ์อนันต์ทั้งหมด วิธีที่เร็วที่สุดในการเติบโตเผ่าพันธุ์อนันต์คือ การกลืนกินต้นกำเนิดโลก เผ่าพันธุ์เทพยักษ์ของเราสามารถดูดซับพลังหุนหยวนได้อย่างช้าๆ เราไม่จำเป็นต้องกลืนกินต้นกำเนิดโลกเลย บรรพบุรุษกำลังปรึกษาหารือกัน จักรพรรดิเทพยักษ์และคนอื่นๆก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเช่นกัน จักรพรรดิเทพยักษ์มีจุดอ่อนสำคัญอยู่มากเมื่อกระทำการเพียงลำพัง อย่างไรก็ตามเมื่อร่วมมือกับสหาย บรรพบุรุษสัตว์ดึกดำบรรพ์และบรรพบุรุษสายน้ำทมิฬ วิธีการของพวกเขาก็เสริมพลังซึ่งกันและกัน จึงไม่มีจุดอ่อน เปรียบเสมือนสามสิ่งมีชีวิตจากแดนนิรันดร์รวมพลัง นั่นคือเหตุผลที่ทั้งสามมีคุณสมบัติที่จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่เป็นอันดับสองของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดบรรพบุรุษ สามสิบห้า ตนได้ออกเดินทางแล้ว นำโดยจักรพรรดิเทพยักษ์ คู่ควรกับค่ายสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม โดยกำเนิดอย่างแท้จริง ระดมพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เมื่อบรรลุระดับบรรพบุรุษ ความผันผวนของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะรุนแรงมาก เว้นแต่ว่าจะมีผู้ใด เช่น หลัวเฟิงผู้เชี่ยวชาญชีวิต สามารถยับยั้งความผันผวนทั้งหมดได้ มิฉะนั้น เมื่อสิ่งมีชีวิตระดับบรรพบุรุษลงมือ สิ่งมีชีวิตระดับเดียวกันจะสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน ด้วยการกระทำร่วมกัน สามสิบห้า ตน ความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวสามารถรับรู้ได้จากระยะไกลโดยพลังจากทุกด้านในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต มีเพียงค่ายฝึกฝนและค่ายไอพีค เท่านั้นที่จะต้านทานการกระทำร่วมกันของ สามสิบห้า คนนี้ได้ ฝ่ายต่างๆถอนหายใจ แม้ว่าจะมีกองกำลังมากมายในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต แต่ก็ไม่มีกองกำลังใดที่มั่นใจพอที่จะต้านทานการรวมพลังของบรรพบุรุษ สามสิบห้า คนได้ แปดเทพแห่งค่ายผู้ฝึกฝนช่างน่าสะพรึง กลัวเสียจริง สามารถจัดการบรรพบุรุษได้ถึง เจ็ดสิบสาม คน บังคับให้บรรพบุรุษของค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดเกือบทั้งหมดออกมา ด้วยการรวมพลังของบรรพบุรุษกว่าร้อยคน แม้ว่าขุนนางเทพแห่งค่ายผู้ฝึกฝนทั้งแปดจะแข็งแกร่งมาก แต่พวกเขาก็ยังคงต้านทานไว้ไม่ได้ กองกำลังต่างๆ กำลังเฝ้าดูการเผชิญหน้าอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ดินแดนผู้ฝึกฝน วัตถุทรงกลมขนาดมหึมา บรรพบุรุษจุดเริ่มต้น ลอยอยู่ โดยมีบรรพบุรุษจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ภายในชั่วคราว ฟื้นฟูพลัง และรอคอยการสนับสนุนจากสหายอย่างอดทน เหล่าขุนนางเทพทั้งแปดตั้งขบวนทัพ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดไว้ บรรพบุรุษ สามสิบห้า ตนออกเดินทางแล้ว ผู้อาวุโสหยวนมองออกไปไกลๆ หลัวเฟิง และคนอื่นๆต่างมองไปในระยะไกล สายตาของพวกเขาสัมผัสและมองเห็นบรรพบุรุษ สามสิบห้า คนได้จากระยะไกล จักรพรรดิเทพยักษ์และคนอื่นๆก็เคลื่อนไหวเช่นกัน ผู้อาวุโสหยวนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ทั้งสามคนที่รวมพลังกันนั้นไม่น้อยไปกว่าสามผู้แข็งแกร่งจากแดนนิรันดร์ เทพสตาร์ไลท์ขมวดคิ้ว ด้วยเหล่าบรรพบุรุษกว่าร้อยคนที่รวมพลังกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจักรพรรดิทั้งเก้าร่วมมือกัน พลังโดยรวมของพวกเขาจะเหนือกว่าพวกเรา ข้าจะแจ้งให้ทุกคนทราบถึงสถานการณ์การต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นในอีกหลายช่วงเวลาข้างหน้า หลัวเฟิง อู่หลาน จิน โม่หมาน นายกู่ และหมิงหวงต่างรู้สึกถึงแรงกดดัน ความร่วมมือในฝ่ายผู้ฝึกฝนนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก โดยสตาร์ไลท์สามารถสังเกตเห็นเส้นเวลาในอนาคตได้มากมาย และอาณาเขตมิติเวลาของเขาผสานเข้ากับระบบการต่อสู้ทั้งหมด บวกกับรูปแบบของผู้อาวุโสหยวน ซึ่งประสานพลังของขุนนางแต่ละท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วความร่วมมือในฝ่ายบรรพบุรุษนั้นหยาบกว่ามาก แต่จำนวนนั้นมหาศาลด้วยบรรพบุรุษกว่าร้อยคน โดยเฉพาะจักรพรรดิเก้าองค์ที่เป็นแกนหลัก ความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขายังคงแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาด การชนะศึกครั้งนี้จะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นในอนาคต สตาร์ไลท์กล่าวอย่างแผ่วเบา เราต้องชนะ จินจ้องมองไปในระยะไกล หลัวเฟิงรู้ดีว่าตามแผนการร่วมมือต่างๆที่ขุนนางศึกษามาเขาคือปัจจัยสำคัญในการชนะศึกครั้งนี้ เพราะเขาเป็นแค่ผู้ที่เพิ่งบรรลุมาได้ และโลกภายนอกกลับรู้จักเขาน้อยที่สุด ตอนนี้ช่องของผมมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ผู้ที่สมัครสมาชิกจะมีป้ายยศติดชื่อ อีโมจิพิเศษ โดยเฉพาะของช่องนี้ และสิทธิพิเศษที่จะมาเพิ่มอีกในอนาคต เดือนละ ยี่สิบห้า บาท สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากผู้ฟังเสมอมา